วันนี้พวกเรา As Your Mind Wedding Planner พามา inspect โรงแรมลับย่านใจกลางสาทรกันค่ะ และที่นี่คือวิลล่าเทวารีสอร์ทแอนด์โฮเทลส่วนนี้จะเป็นสวนสระน้ำที่ตั้งอยู่กลางโรงแรม Plan A ของเราจะเป็นการลงแพลตฟอร์มอะคริลิกกลางสระและจัด sit down dinner กลางสระน้ำบ่าวสาวคู่ไหนที่อยากปิดโรงแรมแล้วจัดงานแต่งแบบ private โรงแรมขนาดประมาณนี้ถือว่าเหมาะมากๆค่ะ เพราะห้องพักของที่นี่เขามีอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าห้อง และยังมีส่วนต่างๆ ไว้ให้ใช้งาน และถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศจาก outdoor เป็น indoor ที่นี่ก็ยังมีห้องบอลลูนเผื่อไว้เป็นแผน B สำรองก็ยังได้เลยค่ะ เพราะห้องบอลลูนนี้เขารองรับแขกได้มากถึง 100 ท่าน และยังได้วิวของสระน้ำที่อยู่ทางซ้ายมือของห้องอีกด้วย และห้องที่อยู่ติดกันกับห้องบอลลูนจะเป็นห้องรับรองแขก ซึ่งราคา minimum spending ของโรงแรมนี้อยู่ที่ 150,000 บาท มาลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ว่าถ้าได้จัดงานแต่งแบบ private และถูกล้อมรอบไปด้วยคนที่คุณรักจะมีความสุขมากขนาดไหน จบแล้วสำหรับการแนะนำสถานที่ในการจัดงานแต่งกับ As Your Mind Wedding Planner ค่ะ